สวัสดีครับ สวัสดีแฟน สาวกเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ครับมาอัปเดตนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีเรื่องนะครับขบวนแห่ 3 แชมป์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับวันนี้ก็จะมาใน <laughs> รูปแบบที่ แปลกกว่าเดิมนะครับ ก็ไม่ได้มาเป็นคลิปที่แบบมีการบรรยายนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูนะครับบรรยากาศนะครับ ภาพแล้วก็ เหตุการณ์ต่างๆครับที่เกิดขึ้นในเมื่อคืนนะสำหรับขบวนแห่ 3 แชมป์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็คือ Triple Champ นั่นเองครับ หรือว่าฝรั่งเขาจะเรียกว่า Treble Winner นะครับก็คือแชมป์ FA ครับแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วก็ แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาล 2022 ถึง 2023 นี้นะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูครับไปดูบรรยากาศกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ share screen แป๊บหนึ่งนะครับ เป็นอันนี้นะครับ นี่ครับโอ้โหถือว่าเป็นบรรยากาศที่ชื่นมื่นมากๆครับสำหรับ ขบวนแห่ของเรือใบสีฟ้าครับแม้ว่าจะมีนะครับไอ้ฝนนะครับโปรยลงมานะครับแต่ถือว่าเป็นบรรยากาศที่เมามันแล้วก็ คึกคักเลยทีเดียวครับโดยทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาครับก็ มีการนะครับตอนนี้ขึ้นเวทีไปครับ นัก พิธีกรนะครับก็มีการถามทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาครับเป๊ปกวาร์ดิโอลาก็มีการพูดถึงครับโอ้โหถือว่าวันนี้เราไม่ต้องการนะครับ แสงแดดนะครับเราต้องการนะครับฝน เพราะว่าคือมันร้อนอยู่แล้วครับเราก็ต้องการความชุ่มฉ่ำนะครับคือ no sunshine ครับ I want rain นะครับสำหรับทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาครับก็ได้รับสิ่งที่ เขาต้องการจริงๆนะครับคือฝนที่โปรยลงมาทำให้บรรยากาศนะครับ ขบวนแห่ถือว่า นะเป็นไปด้วยความ ราบรื่นแล้วก็เย็นชุ่มใจกันทุกๆคนเลยนะครับมาดูครับนี่แจ็คกิริสนะครับโฟเดนนะครับถือถ้วย UCL นะครับคนถือถ้วยพรีเมียร์ลีกก็น่าจะเป็นทางไบโรซิวานะครับแล้วก็มีคาวินฟิลิปครับอยู่ทางซ้าย โดยแจ็คของเราครับก็น่าจะกำลังทักทายครับ น่าจะกำลังขอขวดอะไรบางอย่างจากแฟนๆหรือเปล่านะ ทางเรียนอัลวาเรสก็บอกว่าโอ้โหซูเปอร์แจ็คนี่คือถือว่าดื่มได้ทุกอย่างครับ ดื่มได้ทุกอย่างดื่มได้ทุกเวลาจริงๆนะครับสำหรับทางแจ็คกิลดิสของเราครับถือว่าคุ้มมากๆครับสำหรับ100ล้านปอนด์ครับเข้ามาแล้วก็ ทำให้ซิตี้ครับได้แชมป์3แชมป์ครับโดยเฉพาะนะครับฟอร์มการเล่นอันโดดเด่นของทางแจ็คกิลดิสในฤดูกาลที่ผ่านมานี้ครับ นี่ครับเออร์ลิงฮาลันด์ครับนี่ก็ตอนที่กำลังเข้าแถวครับรอที่จะนะครับเดิน ออกจาก เดินขึ้นเวทีนะครับจังหวะนี้แล้วก็มีทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาของเราครับ นี่ครับเสื้อ ฉลองนะครับแชมป์ถือว่าสวยมากๆครับสีฟ้าแล้วก็มีคำว่า Treble Winner ครับแล้วก็เลข3อยู่ตรงกลาง แฟนๆก็มารอต้อนรับครับโอ้โหคึกคักมากๆครับ คือในข่าวเขาบอกว่าประมาณหลายพันคนครับแต่ก็คือถ้าดูจากนะครับถนนทางถ้าใครได้เห็นภาพ ในเมืองแมนเชสเตอร์ถือว่าโอ้โหขบวนถือว่ายาวมากครับแห่รอบเมืองนี่ประมาณผมจำไม่ผิดคือหลายโลนะครับในแผนที่ครับ แฟนๆก็มารอต้อนรับครับในตอนเมื่อคืนครับก็ถือว่ามีอุปสรรคเล็กน้อยครับเรื่องฝนฟ้าอากาศนะครับแล้วก็เหมือนจะทำให้ ขบวนแห่ต้อง delay ออกไปนะครับเล็กน้อยครับแล้วก็ เรซิตี้ครับเนี่ยครับต้องขึ้นนะครับรถไฟกันครับคุณโดกันนะครับลิโก้ลุยส์อยู่ด้านหลัง แล้วก็มี นี่ครับสเตฟานออเตก้าครับ4หนุ่ม4มุม4ประเทศเลยก็ว่าได้ครับนี่ครับออเตก้าออเตก้าเหมือนกับกุนโดกันน่าจะอยู่ประเทศเดียวกันครับเยอรมนี แล้วก็มีสโตนครับ จอห์นนี่สโตนจอห์นนี่สโตนนะครับถือว่ามีเพลงประจำตัวไปที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็นาธานอาเก้ครับ คึกคักมากๆครับสำหรับบนรถไฟเมื่อคืนครับรูเบนดีอาร์ครับถือว่าโอ้โหเจ้าตัวนี้ สวมมาแขวนนะครับ เรียกว่าเหรียญแชมป์ครับ3แชมป์มาเลยนะครับถือว่าขิงหนักสุดๆนะครับสำหรับทางเจ้าประกันหลังนะครับคนแกร่งของเรานะครับสำหรับดีอาร์นี่ก็ซูเปอร์แจ็คครับโอ้โหเปิดด้วยการถอดเสื้อเป็นคนแรกนะครับสำหรับ ค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่สุดๆนะครับฟินสุดของเรือใบสีฟ้านะครับแล้วก็นี่ครับโอ้โหนี่อย่างที่บอกครับว่าแฟนๆครับไม่ได้มีแค่อยู่ตรง หน้าเวทีนะครับโอ้โหอยู่เต็มตามท้องถนนเลยด้วยซ้ำนะครับดูพี่คนนี้ครับ ด้วยความที่ น่าจะโดนแฟน น่า <laughs> จะโดนแฟนทิ้งหรือเปล่าครับเลยต้องหาที่แบบ เรียกร้องความสนใจจากแฟนนะครับไม่น่าใช่นะน่าจะ มองไม่เห็นครับอาจจะขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะมองเข้าไปตรงเวทีได้ชัดขึ้นครับ <laughs> ซูเปอร์แจ็คครับกับถ้วย UCL ครับโอ้โหถือว่า เป็น เด็กเอ็นประจำทีมเลยนะครับสำหรับทางแจ็คกริชของเรานะครับไปที่ไหนก็เฮฮานะครับปาร์ตี้ไปได้ทุกที่เลยนะครับ นี่ครับโฟเดนอาคันจีแล้วก็คายวอลเกอร์ครับ สวมแว่นดำทั้ง2คนครับแว่นกลมๆพร้อมกับถ้วยแชมเปี้ยนลีกแล้วก็พรีเมียร์ลีกนะครับส่วนโฟเดนนี่ก็ถือถ้วยเหมือนกันครับแก้วหรือเปล่าไม่น่าจะเป็นถ้วย <laughs> ดิอาซกับทางกุนโดครับ3แชมป์นะครับ ถือว่าเป็นเดี๋ยวให้แฟนๆได้ดูบรรยากาศนะครับ มัน อลังการแค่ไหนนะครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าของเรา ถือว่า ใครที่เป็นแฟนแมนซิตี้ครับในยุคนี้ถือว่าโชคดีมากๆครับการได้ ดื่มด่ำกับ งานเฉลิมฉลองครับความสำเร็จของสโมสรครับที่ถือว่ายิ่งใหญ่มากๆครับกับ3แชมป์ครับ นี่ครับโอ้โหนี่น่าจะเป็นทีมงาน Star Post นะครับแล้วก็ เรา พนักงานของสโมสรนะครับ นำทีมโดยเป๊ป กวาร์ดิโอล่านั่นเองครับ หลังๆมาครับก็เริ่มที่จะถอดเสื้อกันหลายคนนะครับนี่น่าจะเป็นโรดี้ครับ โรดี้ on fire นะครับโอ้โหมีเพลงประจำตัวของเขาด้วยครับกับลูกยิงลูกไฟของเขาครับที่พาทีมคว้าแชมป์ UCL นะครับ ส่วนตรงกลางนี่ก็น่าจะเป็นทางเซฟานออเตกานะครับ ใช่ครับเซฟานออเตกา แล้วก็คนหน้านี่ไม่แน่ใจว่าเป็น ดีอาร์หรือเปล่านะครับ นี่ครับโอ้โหแฟนๆครับหน้าเวทีครับก็มีการน่าจะเป็นแชมเปญนะครับที่สาดลงไปกับทางแฟนบอลนะครับ ดูจากแขนนี่ก็ถ้า ให้เดาก็น่าจะเป็น ไม่แจ็คก็น่าจะเป็นเออร์ลิงฮาลันนะครับ <laughs> ดูแขน ลักษณะนี้นะครับ นี่ครับโอ้โหถือว่าสุดจริงๆครับสำหรับบรรยากาศนะครับ การเฉลิมฉลอง3แชมป์ของเรือใบสีฟ้าครับมันแสดงเห็นว่าครับในยุคนี้ครับ เมืองนี้ใครครองครับก็ดูตรงนี้นะครับ <laughs> สีฟ้าขนาดนี้ครับชัดเจนมากครับ โอ้โหเดี๋ยวดูบรรยากาศกันยาวๆเลยครับสำหรับดีอาร์ตครับโอ้โหชูถ้วยพรีเมียร์ลีกด้วยความสะใจครับมาอยู่กับซิตี้3ปีครับดีอาร์ตก็เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกถึง3ครั้งครับโอ้โหคือ สถิติการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกคือ 100% ครับสำหรับทางรูเบนดีอาร์ต นี่ครับเออร์ริงครับโอ้โห ต้องบอกว่าสรีระร่างกายครับ firm มากๆครับสำหรับพ่อหนุ่มวัย 22 ปีรายนี้ครับ กล้ามเกิ้มครับ คือเป็นคนที่แบบอาจไม่ได้หุ่นไม่ได้เบิ้มไม่ได้ใหญ่ครับแต่คือ กล้ามที่มันดูเรียวดูแบบเป็นกล้ามอะครับไม่ได้เป็นแบบมี ไขมันแล้วก็กล้ามค่อยขึ้นคือแบบ นี่คือลักษณะของคนที่แบบมีกล้ามจริงๆครับดูคอดูตรงไหล่นะครับโอ้โหสุดยอดมากๆและนี่ครับโอ้โหการชูถ้วย3แชมป์ครับนี่ครับพรีเมียร์ลีก FA แล้วก็ แชมเปี้ยนลีกครับ ตรงกลางนี่ก็น่าจะเป็นลิโก้ลูอิสนะครับส่วนทางซ้ายผมว่าเป็นอาวาเรสแต่ทางขวานี้ไม่แน่ใจ ดูจากรูปร่าง โกเมสหรือเปล่าครับคิดว่าน่าจะเป็นโกเมสนะครับ นี่ครับก็หน้าเวทีครับ หน้าเวทีของเราเมื่อวานนี้ครับผมไม่แน่ใจว่ากล้วยนี่คือมันสื่อ เป็นเกี่ยวกับอะไรนะครับสัญลักษณ์เกี่ยวกับอะไร ก็เห็นแบบไม่รู้ว่าเป็นประจำเมืองของเราหรือเปล่านะครับ มีกล้วยมีอะไรด้วยนะครับ ทุกคนก็ขึ้นเวทีกันหมดเลยนะครับถือว่าเต็ม ความจุของเวทีเมื่อคืนนี้ครับตรงกลางนี่ครับก็น่าจะเป็นเออร์ลิงฮาลันด์นะที่ถือถ้วยชปรนะครับ นี่ครับโอ้โหก็เปิดงานกันอย่าง คึกคักเลยทีเดียวครับ ก็นี่ก็คือ ทั้งหมดครับที่สโมสรเอามาลงครับใน เว็บหลักของซิตี้นะครับถือว่าชื่นมื่นเลยทีเดียวสำหรับการเฉลิมฉลองทริปเปิลแชมป์ของซิตี้ในปี 2023 ครับโอ้โหสุดยอดมากๆ Come on City โอ้โหเมื่อคืนน้องตาก็ชูถ้วยจับถ้วยไม่ปล่อยนะครับ <laughs> ชูแล้วชูอีกนะครับ <laughs> ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆสำหรับ เรือใบสีฟ้าของเรานะครับ เราไปดูอย่างอื่นกันบ้างครับว่ามีเรื่องราวอะไรบ้างกันบ้างนะครับ จริงๆเมื่อคืนคนที่ top form ที่สุดครับก็ต้องยกให้ซูเปอร์แจ็คครับ top form มากๆครับจนแบบ ต้อง <laughs> จากที่กินได้ทุกที่ครับยกได้ทุกขวดครับสุดท้ายนี่กลับบ้านแทบไม่ถูกนะครับ ต้องให้ นะครับลูกพี่อย่าง พี่คายนะครับมาแบกกลับบ้านนะตอน จบงานนะครับโอ้โหสภาพนี่คือ <laughs> ในขนาดใส่แว่นตานะครับใส่เสื้อคลุมแล้วนะครับ <laughs> คนก็ยังไปจับภาพได้สำหรับซูเปอร์แจ็คของเรานะครับก็ถือว่าเป็น วันที่เขาแบบ สนุกสุดเหวี่ยงครับแสดงออกได้อย่างเต็มที่แล้วก็เป็นการเฉลิมฉลองนะครับน่าจะเป็น วันที่เขานะครับ happy สุดสำหรับซูเปอร์แจ็คของเรารวมถึงผู้เล่นซิตี้อีกหลายๆคนด้วยครับ โอ้วันนี้ ทางไคลวอลเกอร์ก็มาเป็นพี่เลี้ยงให้กับทางแจ็คนะครับไม่รู้ว่าคนทางซ้ายนะครับพี่เสื้อดำนี้น่าจะเป็นนะครับ ผู้จัดการส่วนตัวหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆครับซิตี้เราครับ นี่ครับ ลูกพี่เป๊ปของเราครับกับการคว้าแชมป์ครับ คว้าแชมป์ แชมเปี้ยนลีกครับถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ 12 ปีนะครับของบอสเป๊ปครับเพราะว่าตอนนั้นตอนที่คว้าแชมป์กับทางบาร์เซโลนานะครับในปี 2011 นะครับ แล้วก็ กลับมาครับกลับมาคว้าเทรเบิลแชมป์นะครับได้อีกครั้งของทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาครับหลังจากที่เคยได้ในปี 2009 กับทางบาร์เซโลนาเช่นกันนะครับถือว่าโอ้โห ปลาบปลื้มมากๆสำหรับทางบอสของเรานะครับ นี่ครับ ก็ยังคงนะครับ character เดิมครับสำหรับบอสเป๊ปของเราครับในการชอบนะครับ สูบซิก้านะครับโอ้โหถือว่า นี่คือเนี่ยนี่คือกูอะไรประมาณนี้ครับ <laughs> ยอดเยี่ยมมากๆครับบอสเป๊ปของเรา แล้วก็มีนะครับ กุนโดครับกัปตันของเราแล้วมีเออร์ริงแล้วก็เควินเดอบรอยจริงๆไม่ค่อยได้เห็นครับเดอบรอยของเราครับมาแบบ เฮฮาปาร์ตี้แบบสุดเหวี่ยงขนาดนี้ครับ ถือว่าการได้3แชมป์ทำให้เดอบรอยได้ปลดปล่อยนะครับก็คือมีเดอบรอยแล้วเนี่ยถือน่าจะเป็นเบียร์นะครับน่าเป็นเบียร์ของทางอาซาฮีหรือเปล่าครับ ก็กินอย่างเต็มที่นะครับสำหรับทาง เดอบรอยของเรา วันนี้ก็มาดูแบบบรรยากาศเต็มๆนะครับก็อาจจะไม่ได้มีเรื่องข่าวซื้อของซื้อขายนะครับก็มาให้ดูบรรยากาศการฉลองแชมป์ดีกว่าดูครับโอ้โหซูเปอร์แจ็คของเราครับ สุดเหวี่ยงแค่ไหนครับนี่ครับ กระดกแชมเปญไปอีก หนึ่งครั้งครับ ยอดเยี่ยมมากๆครับสำหรับแจ็คของเรา แล้วนี่ก็ตอนที่ขึ้นเวทีครับเหมือนทางพิธีกรเหมือนจะท้าครับให้แจ็ค กระดกอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ เหมือนแจ็คจะบอกคือผม คือตอนเนี้ยมันต้องการไม่ต้องการที่จะดื่มนะต้องการที่ จะนอนครับแจ็คบอกครับ <laughs> To be fair ครับ I don't drink I has sleep นะครับ ง่วงนอนนะแต่สุดท้ายก็ต้องยอมเพื่อนๆจนได้ครับแล้วก็ดกเข้าไป ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับแจ็คของเรานะครับ สุดๆครับกับบรรยากาศค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ต้องบอกว่าทุกอย่างดู happy ครับทุกอย่างดูเป็น Blue Moon นะครับเป็นความ ยอดเยี่ยมของนะครับเรือใบสีฟ้าของเรานะครับ คึกคักคึกคืนมากๆครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลานะครับที่เราสามารถเฉลิมฉลองกันได้อย่างเต็มที่ครับเฉลิมฉลองกันอย่างสุดเหวี่ยงไปเลยครับนี่คือความสำเร็จของเราครับเป็นสิ่งที่น่าจดจำนะครับใครไม่จำช่างแม่งครับ มันอยู่ที่ สาวกเรือใบสีฟ้าของเราครับนี่คือความยิ่งใหญ่นะครับคือความที่ภาคภูมิใจของเรานะครับก็ใครไม่รักนะครับผมรักครับสโมสรแห่งนี้ ต้องขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับนะครับการเข้ามาติดตามชมกันในวันนี้ครับก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ Come on City ฮู้3แชมป์ สวัสดีครับ